ไปดูอีกหนึ่งโครงการที่ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ โดยสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าและระบบส่งน้ำตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จากพลังงานสู่หยาดน้ำเบื้องหลังของความมั่นคงในชีวิตของเกษตรกรไทย ที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักร แต่คือหัวใจของการจัดการทรัพยากรน้ำที่หล่อเลี้ยงพื้นที่เพาะปลูกในชุมชน และชีวิตของเกษตรกรอย่างยั่งยืน ติดตามได้จากรายงานครับ
โครงการสถานีสูบน้ำพร้อมระบบส่งน้ำคลองปลาย กฐินนะครับตำบลปันแตวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาน้ำเพื่อให้ชาวบ้านราษฎรเกษตรกรได้ใช้น้ำอย่าง ยั่งยืนนะครับได้ทำนาได้ปีละสองครั้งนะครับแม้กระทั่งฤดูแล้งก็สามารถทำการเกษตรได้นะครับ
เสียงเครื่องสูบน้ำที่เดินเครื่องด้วยไฟฟ้าดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เป็นเสียงแห่งความหวังที่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลปันแต อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เฝ้ารอมานาน เป็นเสียงของน้ำที่หล่อเลี้ยงผืนดินและชีวิตของพวกเขา
การ
จากการที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
ให้นาก็ขอเดียวนะครับ
และหมู่ห้า ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง
แอบของไฟฟ้า
ได้มีหนังสือขอให้นำกราบบังคมทูลพระกรุณา
แรงก็
ขอพระราชทานกรุณาธิคุณ ให้กรมชลประทานจัดหาน้ำ
ที่ ก็คือจะเป็นนาข้าวปาล์มและพืชระยะตั้ง
เพื่อช่วยเหลือราษฎร ซึ่งประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำสำหรับทำนา ทำสวนในช่วงฤดูแล้ง ทางกรมชลประทานจึงได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกปรได้ลงตรวจสอบสภาพพื้นที่ และมีแนวทางในการช่วยเหลือ จากนั้นกรมชลประทานได้ให้สำนักงานชลประทานที่ สิบหก และโครงการชลประทานพัทลุง ดำเนินการจัดทำรายงานตามแนวพระราชกระแสรับสั่ง และดำเนินการกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยการสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำ โดยได้มีการออกแบบลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ติดตั้งเครื่องสูบน้ำชนิดใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สาม เฟส โดยลำเลียงน้ำไปยังพื้นที่ทำการเกษตร ด้วยระบบท่อส่งน้ำ ความยาวรวม สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมตร มีสถานีทั้งหมด สิบเจ็ด แห่ง บริเวณลุ่มน้ำทะเลน้อย และลุ่มน้ำทะเลหลวง ที่ได้ดำเนินการไปแล้ว สาม แห่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำ พื้นที่ชลประทาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ บ้านปลายคลองถึงบ้านคลองกระถิน เพื่อจัดหาน้ำช่วยเหลือเกษตรกร หมู่หนึ่ง หมู่สอง และหมู่สี่ ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง และพื้นที่ใกล้เคียงในการทำการเกษตร ทำนา ปาล์มน้ำมัน พืชระยะสั้น ให้สามารถมีน้ำทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอ ตลอดฤดูกาลเพาะปลูก ปัจจุบันนั้นมีการทำนาสองครั้งต่อปี โดยครั้งแรกเริ่มเดือนมกราคม เก็บเกี่ยวประมาณเดือนเมษายน ครั้งที่สอง เริ่มเดือนพฤษภาคม เก็บเกี่ยวเดือนสิงหาคม จะเห็นว่าสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยกรมชลประทาน ไม่ใช่แค่โครงสร้างพื้นฐาน แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของผู้คนในชุมชน
นอกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน โดยไม่มีระบบชลประทานซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ที่จะต้องมีโรงสูบน้ำและระบบส่งน้ำเพราะเรามีแหล่งน้ำก็คือคลองกฐินเพราะฉะนั้นถ้าชลประทานไม่มาแก้ไขตรงนี้ชาวบ้านจะต้องมีภาระในการสูบน้ำเช่นค่าน้ำมันนะครับโครงการนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระเกษตรกรในการสูบน้ำต่างๆแล้วก็พื้นที่ต่างๆจะได้รับน้ำอย่างทั่วถึงกันครับที่เห็นได้ชัดๆนะครับว่าในฤดูแล้งเกษตรกรจะมีแหล่งน้ำได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็อาศัย ธรรมชาติซึ่งตอนนี้ก็เรามีโรงสูบน้ำนี่ก็สามารถทำนาได้ถึงปีละสองครั้งแล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่นได้อย่างแน่นอนครับทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากการที่เราทำนาทำเพาะปลูกต่างๆได้มีแหล่งน้ำ support นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่การจะส่งมอบให้อบตรับช่วงไปหลังจากส่งมอบไปก็จะเป็นออกของอบตนะครับแต่ชลประทานก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้เทคนิคให้ความปรึกษาครับ
ระบบส่งน้ำแห่งนี้ออกแบบให้สามารถควบคุมปริมาณน้ำได้อย่างแม่นยำขึ้น มีการวางท่อส่งน้ำเชื่อมถึงไร่นา เพื่อให้เกษตรกรใช้น้ำได้อย่างทั่วถึง ไม่ต้องพึ่งพาน้ำฝนเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ซึ่งสะดวกทั้งในการบริหารจัดการน้ำ และการป้องกันปัญหาน้ำขาดแคลนในช่วงฤดูแล้ง ส่งผลถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย
สถานีสูบน้ำคลองกฐินปลายคลองนะครับถือว่าเป็นแหล่งน้ำสำคัญยิ่งนะครับที่จะได้ให้เกษตรกรสามารถที่จะประกอบอาชีพด้านเกษตรตลอดปีแม้ว่าต้นทุนในการสูบน้ำจากด้านล่างนะครับคลองกฐินอาจจะมีค่ากระแสไฟนะครับแต่ว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลบันเตนะครับก็อุดหนุนกระแสไฟแล้วก็ส่วนหนึ่งเกษตรกรก็ใช้จ่ายสมทบในส่วนของไร่ละหนึ่งร้อยบาทนะครับดังนั้นการที่ชลประทานได้มาก่อสร้างสถานีสูบน้ำก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ หนึ่งพัน กว่าไร่ ในนามของ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปันเตนะครับในนามของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ก็ต้องขอ ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับที่ร่วมกันสำรวจออกแบบแล้วก็ณวันนี้ก็สามปีกว่านะครับทำให้โครงการนี้แล้วเสร็จแล้วก็พี่น้องได้ใช้ประโยชน์ดังที่ได้เห็นอยู่ครับ
สำหรับเสียงจากหัวใจของเกษตรกรในพื้นที่ หลังจากมีสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำนี้ขึ้นมา มีความหวังในการทำการเกษตรมากขึ้น สามารถวางแผนการเพาะปลูกได้ ไม่ต้องกลัวน้ำไม่พอ มีน้ำถึงทุกไร่ทุกแปลง ทำให้เกษตรกรปลูกพืชได้อย่างต่อเนื่อง รายได้ก็ดีขึ้นมาก และพลังของน้ำยังเป็นพลังของชุมชน ในการขับเคลื่อนชุมชนให้มีความเข้มแข็งขึ้น เกษตรกรรวมกลุ่มกัน จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรบริหารจัดการการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า แบ่งปันทรัพยากร และช่วยการดูแลระบบชลประทานที่ได้รับมาอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด
เกษตรกรในพื้นที่นะครับของตามหมู่บ้านก็ เห็นด้วยนะครับต้องการจะให้มีนะครับเพื่อความเพียงพอของการนี้ใช้น้ำพลังไฟฟ้านะครับเพื่อความสะดวกของตัวเกษตรกรในพื้นที่พอได้เครื่อง ชุดนี้มาในการระบบการส่งน้ำก็ มันได้มาตรฐานดีเพียงพอนะครับเรื่องระบบน้ำเกษตรกรก็ได้รับผลผลิตดีอยู่แล้วนะครับรายได้ก็มันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมในฐานะตัวแทนเกษตรกรนะครับในพื้นที่ ได้รับผลประโยชน์ ถือว่า ขั้นที่ว่ามากนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งครับ
โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำนี้ เป็นหนึ่งในโครงการที่สะท้อนถึงการพัฒนาที่มุ่งเน้นความยั่งยืน ไม่เพียงเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร แต่ยังสร้างความมั่นคงในชีวิต สร้างรอยยิ้มให้คนในชุมชนได้อย่างแท้จริง อัครพงษ์บุญชีพถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าวภาคใต้ รายงาน